สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นทำนานะครับ วันนี้จะมารีวิว PCX 2020 นะครับ เพิ่งออกมาใช้ ใช้กับรถไถกับรถเกี่ยวนะครับ ใช้กับไร่กับนาไม่รู้จะ <laughs> ไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะพามาดูหน้าตารูปลักษณ์ของตัว 2020 ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รถเพิ่งออกมาได้1อาทิตย์นะครับ ใช้งานไปบ้างแล้ว ล้อทองจะมีสีนี้กับสีแดงนะครับ ที่เป็นล้อทองนะครับ เขาบอกว่า PCX 2020 นี้มีอยู่4สีนะครับ ผมเลยเลือกเอาสีนี้ว่ามันสวยดี เดี๋ยวจะพามาดูระบบกุญแจนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นระบบเรียกรถนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ถูกหรือผิดผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับ เพิ่งจะซื้อมา เดี๋ยวจะเรียกให้ดูนะครับ นี่นะครับ ช่างศูนย์เขาบอกว่ามันจะมีเสียงแล้วก็กระพริบแบบนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่าตำแหน่งรถเราอยู่ตรงไหนนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นนี่นะครับ สัญญาณการขโมยครับ แล้วก็อันนี้ปิดสัญญาณรีโมทนะครับ อันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราแบบว่าใช้รถบ่อยๆเขาบอกว่าจะทำให้ถ่านของแบตเตอรี่รีโมทหมดเร็วนะครับ ที่จริงตัวนี้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าถ้าปลอดภัยก็ใช้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวจะมาดูพามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้คันเวฟเก่านะครับ ได้5ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมขี่ไปเรียนนะครับ ระบบไฟนะครับ ระบบสวิตช์ครับ เขาบอกว่าเป็นรุ่นเตาแก๊ส <laughs> ผมจะมารีวิวเปิดเบาะกับถังน้ำมันนะครับ อันนี้คือสมมุติว่าเราไม่ได้มามันยังไม่มีไฟแบบนี้นะครับ ให้เรากดเรียกสัญญาณก่อนนะครับ เขาบอกแล้วก็เลื่อนไป นี่เปิดเบาะมาที่ตรงนี้นะครับ เปิดเบาะข้างล่างนะครับ นี่ครับ เบาะก็ใหญ่มากครับ ใส่ของได้เยอะจัดเลยแบบนี้ นี่ครับ สมมติว่าสัญญาณมันหายไปแบบนี้เราจะไม่สามารถหมุนได้นะครับเนี่ย เราต้องเรียกสัญญาณมาก่อนปุ๊บ นี่ก็เปิดสวิตช์ครับ พร้อมใช้งานครับ ดิจิตอลครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดถังน้ำมันกันนะครับ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับไม่ครับไม่ผมว่าเขาก็ทำมาได้ดีนะ ผมชอบมากเลยแบบนี้ นี่ครับ เงียบกับรถกระบะเลย ดูภายนอกนะครับ โอเคครับ ถือว่าโอเคครับ Honda ทำมารอบนี้โอเคเลยครับ บางคนบอกว่าเปลี่ยนชุดสีนิดหน่อย สวยดีนะ เขาบอกว่า Honda นี่ทำง่าย รุ่นใหม่มาเปลี่ยนแค่ชุดสี <laughs> ผมก็ว่ามันสวยดีนะ ดูดีครับ เขาทำมาดีครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องวัยรุ่นทำนานะครับ ถ้าอยากให้ผมรีวิวรถอะไรก็บอกได้นะครับ คอมเมนต์มาเลย